สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงหน่อไม้รวมมิตรนะคะ พี่น้องรวมทุกอย่างที่มีในตู้เย็นเลยค่ะ ส่วนผสมแรกๆก็คือหน่อไม้ค่ะ พี่น้องไปหาหน่อไม้สดหน่อไม้บ้านเฮาบ่ได้นะคะ พี่น้องได้หน่อไม้ที่เพิ่นหั่นมาเป็นจังซี่ค่ะแล้วย่อเอามาฟิตใส่ช่องแข็งไว้ค่ะ พี่น้องมันก็จะเหี่ยวเตะเสะขึ้นหนาเหี่ยวนี่แหละค่ะ พี่น้องอันนี้ก็คือฟักทองค่ะ เห็ดลิ้นดำค่ะมะเขือพ่วงค่ะ พริกโดดค่ะ ใบแมงลักหรือผักอีตูข้าวเบื่อค่ะ พี่น้องแล้วก็ที่เห็นในกระทะนี่ก็คือน้ำย่านางค่ะคั่นแล้วเรียบร้อย ส่วนอันนี้ค่ะ เครื่องแกงค่ะ พี่น้องเย่าโขลกพอหยาบๆนะคะ ในนี้ก็จะมีตะไคร้หอมแดง กระเทียมพริกสดนะคะ พี่น้องบางคนเพิ่นแกงเพิ่นก็สิบ่ใส่ พวกเอ่อตะไคร้หอมแดงอีหยังนะคะ พี่น้องเพิ่นก็สิใส่แต่บักพริกตำลงไปนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่น เดี๋ยวเรามาทำแกงหน่อไม้กันก่อนเลยค่ะ ย่าจะเอาหน่อไม้ใส่ลงไปก่อนนะคะ พี่น้อง เป็นคนที่มักมักอีหลีเลยค่ะ พี่น้องมักหน่อไม้มักแห้งบ่ว่าสิเฮ็ดเมนูใดก็ได้ค่ะ พี่น้องขอให้เป็นแบบว่าหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ส้มแฮ่งมักคักค่ะ พี่น้องแต่ว่า เฮาบ่ได้ไปตลาดนะคะเฮาบ่ได้ไปตลาดสดตามแบบท้องตลาดนะคะ ส่วนมากจะไปซื้อกับเขากับเจ้านายก็ไปในห้างในหยังจังซี่ค่ะ พี่น้อง โอกาสที่สิไปย่างซื้อหน่อไม้ส้มนี่ยาก แต่ก่อนในห้างโลตัสบิ๊กซีหยังสิจะมีอยู่แต่ตอนนี้บ่เห็นแล้วค่ะ ก็เลยบ่ได้หน่อไม้ส้มมาเฮ็ดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ ตามด้วย ข้าวเบื่อ ใส่ผสมน้ำนิดหน่อยนึงค่ะ ให้มันละลาย นี่ค่ะ ใส่ลงไป ล้างถ้วยใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่พริกที่เราโขลกไว้หอมกระเทียมนะคะ อันนี้จะเน้นหอมแดงนิดนึงนะคะ พี่น้อง พอหยาบๆใส่ลงไปเลยค่ะ ว่าปวดแขนพี่น้อง นี่ค่ะ ส่วนแกงหน่อไม้ของเย้านี่สิบ่คือหมู่คือไผก็ตรงไหนฮู้บ่คะพี่น้อง ตรงที่ว่าเย้าจะชอบใส่น้ำตาลนะคะพอแกงสุกๆแล้วพี่น้องจะใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงเพื่อให้มีความหวานหวานปลาแหลมปลาแหลมนะคะ พี่น้องบ่แม่นหวานคือเฮาแกงขั่วแกงเผ็ดบ่แม่นเด้อค่ะ เอาแค่แบบว่ามีรสความหวานของน้ำตาลแทนหน่อไม้นิดนึงประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เพราะหน่อไม้เฮาหน่อยค่ะ ก็เลยต้องใส่ฟักทองใส่เห็ดใส่อย่างอื่นลงไปนำค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าถ้าหน่อไม้สดบ้านเย้านะคะ พี่น้องถ้ามีนะคะ พี่น้องฝานโอ้ยมาแกงสดๆคือสิแซ่บนะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเข้านึงค่ะ หลังจากน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้องเยาก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไป หนึ่งทัพพีบ่ใส่หลายเด้อค่ะพี่น้องเอาแค่กินนิดๆหน่อยๆซื่อๆค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่ผงปรุงรสค่ะ เพื่อให้น้ำซุปเฮา <coughs> เพื่อให้น้ำซุปเฮามีความเข้มข้นขึ้นค่ะ ป้าพี่น้องขนาดว่าใส่บพริกหน่อยๆยังได้สำลักเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะช้อนฟองออกสักหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ ช้อนฟองออกสักหน่อยนึงแล้วก็ ต้มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องให้ฟักทองสุกนะคะ ส่วนหน่อไม้นี่บ่ต้องห่วงค่ะบ่ต้องย้านว่าสิบ่สุกเพราะว่าเดี๋ยวลวกไว้แล้วค่ะหน่อยนึงเนาะค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่เห็ดลงไป เห็ดลิ้นดำ พี่น้องแถมแนมบ่เห็นหน่อไม้เลยค่ะ ให้เอิ้นจั่งซี้ก็เอิ้นว่าแกงเห็ดซะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หอมห่วยห่วยค่ะ ช้อนฟองออกจักหน่อยนึงค่ะ แกงหน่อไม้รวมมิตรเนาะค่ะขอเอิ้นว่าเป็นแกงหน่อไม้รวมมิตรค่ะพี่น้อง บักอื้อตอนใหญ่ๆเลยค่ะ ชิ้นใหญ่ๆหวานๆมันๆ คิดอย่างยามแกงอาหารอีสานบ้านเฮานี่ค่ะพี่น้องเจ้านายเลาเหม็นยายก็เข้าใจเลาอยู่เดะค่ะ บางเทื่อเฮ็ดนี่ก็ต้องรอให้เพิ่นบ่อยู่หรือว่าเบิ่ง โอกาสและอำนวยว่า ท้องฟ้า เนาะค่ะเลาสิให้ยาวเบิ่งท้องฟ้าว่าท้องฟ้าบ่มีแดดอย่าเฮ็ดอาหารที่มีกลิ่นจัดจัดเลาว่าซั้นนะค่ะมื้อใดมีแดดมีลมดีดีให้เฮ็ดเลาว่าแต่ว่าเรานี่กินข้าวทุกมื้อทีนี้เราสิไปเบิ่งท้องฟ้าก็บ่ได้ค่ะพี่น้องว่ามื้อใดบ่มีแดดเพราะว่าอยู่สมุทรปราการเนี่ย มันครึ้มทุกมื้อค่ะช่วงนี้ค่ะพี่น้อง <laughs> มันก็เลยบอกยาก เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่พริกโดดลงไป นี่ค่ะกับมะเขือพวง แล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึงค่ะ นี่อันนี้คือความชอบส่วนตัวด้วยค่ะ ประมาณปลายช้อนโต๊ะ พี่น้องบ่มักหวานบ่มักคือเหย้าบ่ต้องใส่ค่ะ อันนี้เหย้ามักแบบนี้เลยใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะ เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวมาโดนค่ะสิฮู้ว่า ประมาณใดแซ่บประมาณใดนัวจางอิหยังจั่งซี้นะคะพี่น้อง นะคะ เป็นเมนูแบบบ้านๆแล้วกันเฮ็ดแบบบ้านๆนะคะ พี่น้องบ่มีหลักสูตรบ่มีหยังเนาะค่ะตายโตเนาะค่ะเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้ว่าการใช้ชีวิตการอยู่การกินของเยาอยู่บ้านกรุงเทพอยู่กับเต้ากับนายสิค่ะ กินจั่งใดอยู่จั่งใดเฮ็ดกับข้าวให้เจ้านายเป็นแบบใดเนาะค่ะถ่ายทอดความเป็นอยู่ตอนที่เราอยู่กรุงเทพจักหน่อยกลับไปอยู่บ้านอยู่ช่องค่ะ พี่น้องก็จะถ่ายทอดความเป็นอยู่แบบบ้านเฮาค่ะ หาเขียดหาปูปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหอมแดงไปสถ่ายทอดจั่งซั้นให้เบิ่งก็สิบ่พ้นเรื่องเมนูกับข้าวก็สิมีคือเก่าแต่ว่าก็สิมีความเป็นแบบบ้านๆขึ้นมาขึ้นอีกคือหากบหาเขียดปลูกผักอิหยังประมาณนี้นะคะหรือว่าตัดหอมแดงนะคะ อันนี้คือเสริมขึ้นมาค่ะเดี๋ยวชิมรสหน่อยนึงค่ะ อืมอร่อยฮะ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเหย้าทำท่าซิมแล้วแซ่บเลย ถ้าบ่แซ่บเหย้าก็บอกว่าบ่แซ่บต้องเติมเหย้าก็บอกต้องเติมเนาะค่ะ อันนี้คือโอเคละค่ะ ปิดท้ายด้วยใบแมงลักค่ะ ผักอีตูใส่ลงไป โอเคค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงหน่อไม้รวมมิตรเนาะค่ะ มีหยังก็ใส่ลงไปก็ได้ประมาณสอง แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้รวมมิตรกำลังหอนๆควนห้วนๆค่ะ มีหยังใส่ลงไปค่ะ ในนี้ก็จะมีฟักทองมีเห็ดลิ้นดำนะคะ มีมะเขือพวงค่ะ พี่น้องก็มีหน่อไม้หน่อยนึงค่ะ นี่แบบจังซี่ค่ะ พี่น้องที่เขาหั่นมาแล้วนะคะ พี่น้อง แกงใส่น้ำยานางใส่ข้าวเบือข้นๆสุดยอดค่ะพี่น้องแล้วความแซ่บของเราจะเติมน้ำตาลลงหน่อยนึงเพื่อให้มีความหวานปลาแล่ม หวานเหมือนข้าวแกงหน่อไม้หวานนี่สินะคะ พี่น้องแต่ว่าข้าวบ่ได้หวานแบบคือแกงขัวแกงเผ็ดบ่แม่นเนาะค่ะกับมะเขือพวงกัดแตกโปะๆสดหอนๆค่ะ พี่น้องแค่นี้ก็เอาอยู่นะคะรวมทุกอย่างลงไปในถ้วยในซ้ำในหม้อเฮานี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณสองชามนะคะ ก็กินได้คาบนึงอยู่ดอกค่ะ พี่น้องกินกันสามคนค่ะ นะคะ พี่น้อง เป็นวิธีทำง่ายๆบ้านๆสไตล์เหย้าคือเก่าค่ะ เมื่อกี้โทรศัพท์หล่นค่ะ พี่น้องเดี๋ยวเหย้าเอาออกดูอยู่หรอกค่ะ เพราะว่า เอ่อหล่นหัวกระแทกเลยค่ะ พี่น้องนะคะ เป็นคลิปที่แบบว่าทุลักทุเลอีหลีค่ะ นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอเด้อค่ะ พี่น้อง มาค่ะที่นี่เอาถ้วยเอาซ้ำมาตักเอาค่ะ แกงหน่อไม้รวมมิตรแซ่บๆในกันจ้า